คูณ3แล้ว คูณ5แล้วโอเค พันสองแล้วครับผม เดี๋ยวเจอออินผมมาจองสักเท่าไหร่ละ3,000 กว่ามาออินดีกว่าทุกคนได้ทุนได้กำไรมาเยอะ10 หมุนพอ รอบละพันใจไม่ใจคุณดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เข้าทุนว่ะ มาละ 40,000เอาดิ52,000นะเอาละนะแกนะคนนะผมได้จริงนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกูไม่คืนละกูหยุดละกูพอแล้วนะแค่นี้นะทุกคนนะอย่าลืมนะผมนะใครที่สน
งานทำกันดียังไม่รวยคลิกกันทีคลิกมาที่ IZE 168 บริการเขาอดีคลิกเข้ามากันที่นี่ รับรองว่าเขาอาจแจกแบบว่าแตก บริการ 24 ชั่วโมงฝากถอนทันใจปลอดภัยแบบว่าชัวร์และพวกนายไม่ต้องกลัวรีบมารวยคลิกมาที่ IZE IZE 168
เดิมพันเรื่องการพนันอันดับหนึ่งและไอเช่นอีเราชัวร์กว่าไม่ต้องไปนำลำดับอื่นไม่ต้องไม่ต้อง
เอาละครับสวัสดีนะคนดูนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะวันนี้เจอกับผมเช่นเคยนะครับผม มาวันนี้มาอยู่กับเว็บ IZE168 เหมือนเดิมนะทุกคนนะวันนี้มารีวิวเกมมาจองนะครับผมมาจองเว2นะครับผมนะใครที่อยากลองอยากตามนะครับผมที่หน้าช่องผมได้เลยนะครับผมนะใต้โปรไฟล์ทุกช่องผมนะครับผมกดเข้าไปตามกันได้นะครับผมนะ เว็บตองไม่ผ่านเอเย่นนะครับผมนะใครที่สนใจอยากหาตังค่าขนมกินก็มาตามคลิปนี้ได้เลยนะมีกลุ่มวัฒนธรรมมีแอดมินบริการ24 ชั่วโมงนะครับผมนะใครที่สนใจเข้าไปตามมาได้นะครับผมมาเราไปลุยกันดีกว่ามาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะ อันนี้เอาทุนมา 1,000 บาทนะครับผมนะใครที่สนใจอยากตามก็มา เดี๋ยวสักครู่นะครับผมนะ เอา30 หมุนก่อนแล้วกันเปิดโทรโบไปอีกมา จะขนาดไหน มา มาดิ สวย ยังต่อกันอยู่นะมีตัวเชื่อมมันอยู่มาตัวเชื่อมอีกแล้วมา478 บาทมารอบแรกประเดิมได้สวยครับผม สวยงามตามท้องเรื่องไปกันต่อครับผมไหลดีจัดนะมาจองเวตอนนี้นะครับผมนะช่วงดึกๆแบบนี้ช่วงข้ามวันแบบนี้มาทุกคนมาลองกันได้นะครับผมมาจองเว2นะครับผมน่าจะแตะมาดีอยู่นะครับผมเพราะผมก็มาตามเวลานี้นะครับผมนะโบนัสไทม์ที่แอดมินเขาแจ้งมาในกลุ่มไลน์นะครับผมนะไปขอเข้ากลุ่มไลน์เขาได้นะครับผม เท่าไหร่ 1,500 บาทนะครับผมมาแล้วเรื่อยๆนะครับผม มาไหลดีจัด เวลานี้นะมาจองต้องมาจองเว2เท่านั้นทุกคนลองไปตามดูกันได้นะครับผม เวลานี้ต้องมาจองเว2เท่านั้นนะครับผมลองไปตามดูกันได้นะคนดูนะ ลองมาตามดูกันได้นะคนดูนะมาดิ ขอดูได้แป๊บนึง เท่าไหร่350 บาทนะครับผมนะใครที่สนใจอยากตามก็ไปลองตามกันได้มาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะตามจริงผมเอามาเล่นให้ทุกคนดูนะครับมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะให้กำลังใจผมด้วยการทำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะกันนะครับผมนะหรือว่าใครที่สนใจอยากตามก็ไปตามกันได้นะครับผมนะ bonus time ของมันต้องแบบนี้ เว็บตรงนะถ้าเว็บเอเย่นไม่มีหรอกแบบนี้ทุกคนเชื่อผม แต่มันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะว่าดวงเอามาไหมช่วงนี้ใครที่สนใจก็ ไปลองตามกันได้นะครับผม มา ทุนพันกว่าตอนนี้บวกมาแล้ว 5,000 กว่าบาทนะครับผม เขาทำให้ใจผมไหวไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรทำไมเป็นงั้นก็ขอแค่เพียงได้มอง หมดหน้าตักบอกเลย 3,000 กว่าแล้วตอนนี้ 4,400 นะครับผมนะใครที่สนใจอยากตามก็ ให้ตามช่วง bonus time นะครับผม ไปขอเข้ากลุ่มเขาได้ ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที บวกมา10,000 กว่าบาทแล้วนะทุกคนนะตอนนี้นะ สวย ทำใจมันหวั่นมันไหว เริ่มเอาคืนมา เพิ่มเป็นหน่อย รู้ได้จะพูดสกา ฉันลองไปบริการเดี๋ยวคอยมาว่ากันไม่อยากมานั่งคิดถึง มันเริ่มเอาคืนมาทุกคนมันเริ่มเอาคืนแล้วนะ ไม่ดีซะเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ต้องคืนผมอยู่ดี เอาไป50หมุนมันจะไม่แตกให้กูสักรอบเลยวะ ต้องก็ไปที่ยามาตีซีนะเอ็มซีเด เออมาแล้วเงินรางวัล10,000 กว่า แต่เน็ตค้างก่อนคนดูสักครู่นะผม เน็ตไม่ค่อยดีเลย เมื่อกี้บวกมา10,000 กว่าบาทนะที่มันค้างอ่ะคุณดู เน็ตค้างมากคนดูตอนนี้เน็ตค้างจัดเลยผมบอกลง 8,000 กว่าบาท มาสักที ต้องแบบนี้ดิ มาทีนะเดี๋ยวมี all in ให้ดูด้วยนะครับผมนะท้ายคลิปนะไม่รู้ว่า all in ของมาจองเวจะเท่าไหร่นะผมก็ไม่เคยเหมือนกันเดี๋ยวผมลองให้ดูใครที่อยากดูก็รอชมท้ายคลิปนะครับผมนะก่อนรอระหว่างที่รอชมกันอยู่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วเว็บนี้เขามีกิจกรรมอยู่นะทุกคนนะหมุนวงล้ออะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีเอาลิงก์ไปแนะนำเนี่ยนะรับเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะสูงสุดประมาณ 0.3% นะทุกคนนะ ลองไปทำตามกันดูได้นะลองไปตามได้ครับผม มาอยู่นะทุกคนนะเอามาพันกว่าบอกไว้ประมาณ30,000นะตีกลมๆนะประมาณ30,000แล้วอ่ะ มันเป็นช่วง bonus time ของเขาจริงๆนะผมก็ตาม bonus time มาเหมือนกันนะทุกคนดูนะ โอ้ หายเงียบไปตั้งนานนะทุกคนนะไม่ค่อยมีสู้มีเสียงให้กันเลยเงียบเหงาไอเราก็เรียกเงียบเหงาเลยทีนี้ มาดิ คูณ3แล้ว คูณ5แล้ว โอเค 1,200แล้วครับผม เดี๋ยวเจอออินผมมาจองสักเท่าไหร่ละ3,000 กว่ามาออินดีกว่าทุกคนได้ทุนได้กำไรมาเยอะละ10 หมุนพอ รอบละพันอะใจไม่ใจคุณดู ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เข้าทุนว่ะ มาละ ก็ลองมึง40,000เอาดิ52,000นะเอาเลยนะแค่นั้นนะทุกคนนะผมได้จริงนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกูไม่คืนละ กูหยุดแล้วกูพอแล้วนะแค่นี้นะทุกคนนะอย่าลืมนะผมนะใครที่สนใจอยากตามก็ รอชมกันได้นะผมนะ ไปตามที่ใต้โปรไฟล์ใต้ช่องผมได้เลยนะผมปักไว้ให้แล้วทุกคน ขอโบนัสทำเข้ามาเล่นแบบนี้นะทุกคนนะนี่คืออออินนะลุ้นเหมือนกันนะว่าจะไม่แตกแล้ว โอเคได้มา50,000 กว่าก็โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะใครที่สนใจอยากตามก็ไปตามกันได้นะหน้าช่องผมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมต่อๆไปครับ ไปก่อนละ